นิทานก่อนนอนเรื่อง สามเหมียวกับขุมทรัพย์กลางเมือง ในยามค่ำคืนที่เงียบสงบ เสียงลมพัดผ่านตรอกซอกซอยในเมือง น้องพลอยแมวสาวมั่นรักสวยรักงาม นั่งฟังเสียงเล่าของแมวจรจัดตัวหนึ่งเกี่ยวกับขุมทรัพย์ลับที่ซ่อนอยู่ในเมือง มีเพียงแมวที่กล้าหาญเท่านั้นที่จะหามันเจอได้ พี่เพชร หนูได้ยินมาว่ามีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ในเมือง เราต้องไปหากันนะ น้องพลอยพูดตื่นเต้น พี่เพชรแมวส้มที่เป็นพี่ใหญ่ที่แสนอบอุ่น ขมวดคิ้วแล้วส่ายหัว เฮ้ยขุมทรัพย์ พลอย มันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าก็ได้นะ แต่ถ้ามันเป็นของเล่นล่ะ หรืออาหารแมวเยอะๆรสปลาทูน่าล่ะ น้องรวยเงินแมวตัวเล็กขี้เล่น ส่งเสียงแหลมขึ้นมา พี่เพชรถอนหายใจ เฮ้ย ก็ได้ก็ได้ แต่พี่ต้องคอยดูแลเราทั้งสอง อย่าซนเกินไปล่ะ ทั้งสามเหมียวเดินทางผ่านซอกซอยต่างๆของเมือง แต่ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะพวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย เมื่อพวกเขาเดินผ่านตรอกแคบๆ จู่ๆก็มีเสียงเห่าดังขึ้น สุนัขเฝ้าตรอกตัวโตจ้องพวกเขาเขม็ง แย่แล้วพี่เพชร เราจะผ่านไปยังไงดี น้องพลอยร้องขึ้น พี่เพชรคิดเร็ว เราต้องใช้วิธีล่อให้มันไปอีกทาง รวยเงิน เธอไปโยนขวดพลาสติกนั่นให้ไกลๆ พอหมาวิ่งไปเราก็จะได้รีบวิ่งผ่าน น้องรวยเงินพยักหน้าหงึกๆ แล้วใช้เท้าดันขวดให้กลิ้งไปอีกทาง ทันทีที่สุนัขวิ่งตามเสียง ทั้งสามก็รีบพุ่งตัวออกจากตรอกอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นพวกเขาก็มาถึงจุดสำคัญ ถังขยะสูงลิบลิ่วที่มีข้อความปริศนาเขียนไว้ด้านข้าง ขุมทรัพย์แห่งเมืองจะถูกพบโดยแมวที่ปีนถึงยอดนี้เฮ้ยโอ้ยมันสูงจัง น้องพลอยมองขึ้นไปแล้วก็ถอนหายใจ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ช่วยน้องพลอย พี่เพชรให้รวยเงินขึ้นไปเหยียบบนหลังพลอย จากนั้นพลอยก็เหยียบบนหลังพี่เพชรและในที่สุดน้องรวยเงินก็ถึงขอบถังขยะ เธอพบกระดาษเก่าๆที่เขียนว่าขุมทรัพย์ที่แท้จริงอยู่ที่ใจ พร้อมกับภาพแมวสามตัวนอนกอดกันอย่างมีความสุขพี่เพชรนี่มันหมายความว่าอะไรหรือน้องพลอยถามพี่เพชรยิ้มบางๆ บางทีขุมทรัพย์ที่แท้จริงอาจไม่ใช่ทองหรืออาหารหรอกนะแต่เป็นมิตรภาพและบ้านที่เราอยู่ด้วยกันต่างหากน้องพลอยทั้งสามมองหน้ากันก่อนจะพากันกลับบ้านด้วยรอยยิ้ม แม้จะไม่พบขุมทรัพย์เป็นกองทองหรืออาหารแต่พวกเขากลับพบกับสิ่งที่มีค่าที่สุดนั่นคือความรักและสายใยที่เชื่อมโยงกันตลอดไป จบนิทานเรื่อง สามเหมียวกับขุมทรัพย์กลางเมืองขอให้หลับฝันดีนะครับแล้วอย่าลืมติดตามการผจญภัยของสามเหมียวสามพี่น้องลูกๆของลุงทีนะครับสวัสดีครับ